มื้อนี้ก็ได้ซ้ำนี่พี่น้องเอาซ้ำนี่ค่ำแล้วพี่น้องเลยนี่ก็หาโมงกลัวแล้ว มันสิมือเลยนะพี่น้องตอนนี้ งามขนาดครับผมโอ้พูดนี่พี่น้องเอ้ยนี่ ไดโนเสาร์ก็บ่เป็นไงพูดพี่น้อง พี่น้องอุ้ยยังมากินพี่น้องดิมันเจาะ โอ้พี่น้อง นี่ก็มูเลย ครับสวัสดีครับผมแล้วก็จุมกะทำไซกุนะครับมื้อนี้ผมก็ ช่วงบ่ายแล้วเนาะครับเนาะอันนี้ก็สิค่ำในบ่ายสี่โมงแล้วครับผมก็สิพาไปเก็บไปนอกพอได้ครับพอได้แกงพอได้ไปแจกพี่น้องเนาะแล้วก็ เพิ่งจะออกจากกาแฟพี่น้องเนี่ยครับช่วงบ่ายฝนตกพี่น้องเปียกหมดเลยเนี่ยตอนนี้ยังตกอยู่หน่อยโอเคไปเบิ่งกันเนาะเพิ่มเสียเวลาครับผม อันนี้เห็นกอแดงหลวงครับผม เจอแล้วครับผมเจอแล้วครับผม นี่ครับ ข้างในก็มีครับผม โอ้พี่น้องสี่ดอกแล้วครับผมสี่ห้าดอกโอ้พี่น้อง นี่ครับ นี่ดอกหนึ่งครับผม นี่ ผมครับดอกจุ่มๆครับดอกนี้ครับผม นี่โอเคครับผม นี่ก็เริ่มค่ำพี่น้อง เริ่มค่ำยุ่งก็เริ่มมีครับยุ่งก็เริ่มหลาย ฝนตกพี่น้องนี่เปียกดูดิ โอ้พี่น้องมามาแล้วครับผม โอ้ยพี่น้องกำลัง ครับพอได้แกงอยู่พี่น้อง มันจุ่มๆเลยงามขนาดเลยนี่ โอ้ย น้องเอ้ย มันค่ำเลยพี่น้องอุ้ยยังมากินพี่น้องดิมันเจาะ โอ้พี่น้องจุ่มๆเป็นมันปลาไหลพี่น้องเอ้ย โอเคครับผมเจอแล้ว อันนี้มันคือเป็นสีวะ อุ้ยพี่น้องแตกแม่งเจาะพี่น้อง อือหือ ครับเจอแล้วครับผมสามดอก อืมมาแล้วครับผม มื่อนี้ สามดอกครับอีกดอกนี่บุกใหญ่แล้วผมข้างล่างปุ่น อุ้ยพ่อแกงแล้วมื่อนี้ครับผม แจกญาติพี่น้องได้อีกแล้วมื่อนี้ มานขนาดครับผม ตอนนี้ก็ค่ำแล้วพี่น้องเออเปียกเพิ่งกันหนาว อู้พี่น้องสาดเลยดิ แทบไม่ต้องตัดเลยครับผม อุ้ย กอแดงลุง พี่น้องมาเจอเห็ดละโงกครับผม เอาเลยเด้อปะนี่ บ้านก็เอาพี่น้องโอ้พี่น้อง ทำไม่ล่าพี่น้องเด้อ คำละมือสี่หมื่นครับผม หมื่นเลยได้นี่ อึบอืม ครับผม นี่ถนนเนาะพี่น้อง นี่พอเห็นแล้วพี่น้อง หาง่ายๆกันทีได้บ้านผม นี่ครับผมเห็ดขึ้นอยู่นี่ อ่าเห็ดละโงกแดงครับผม จุดจวดครับผมมือนี้ อือหือ อือหือพี่น้อง มันฝนตกพี่น้องเอ้ย ฝนตกเปียกอยู่ครับผมขออภัยหลายๆ อันนี้เลย โอ้พี่น้องอีกดอกนึงครับผมอยู่ข้างล่างบน ดอกนี้ครับผม โอ้พี่น้อง พาพี่น้องเจอแล้วครับผม อีหยังวะเนี่ย พี่น้องละโงกแดงครับผม โอ้ฟุกอีกแล้วครับผมปาดคือหมาแต่มือนี่เอ้ย งามขนาดครับผมโอ้ฟุกอีหลีครับมือนี้ได้ไหม สมีบ่เนาะได้ได้อีก โอ้ยพี่น้อง เนี่ยพี่น้องขนาดเห็นคือเห็นละโงกพี่น้องขึ้นอีหยังวะโอ้พี่น้องพี่น้อง ปาดงามขนาดเลยพี่น้อง อู้จึงเลยพี่น้องเพียจากดอกนี่แม่ ปาดเป็นสิบเลยพี่น้อง อู้งามขนาดเลยพี่น้อง ปาด โอ้พระคุณเจ้าแม่พี่น้อง พี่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  มีอะไรมาไหมพูดเนี่ยข้างหลังนี่เป็นแถวเลยพี่น้อง พี่พี่พี่ พาพี่น้องเก็บ ถ่ายยังอยู่ล่ะคำเลยได้เนี่ยพี่น้องโคตรจวดจวนเลยครับผม อุ้ย ปาดพี่น้อง อืม โอเคผมอันนี้ให้เบิ่งจากการที่ผมกวาดไปแล้วเนาะ ครับเป็นแถวครับผม ไปข้างล่างครับผม แต่งามขนาดครับพี่น้อง ขอเก็บภาพก่อนเนอะครับเด้อ คุณน่ะ สอนครับครับผม จวดเลยครับผม โอเคผม เพื่อไม่ให้เสียเวลา หงายทองปะเนาะยังไงเด้อยังไงเด้อ โอเคผม เก็บอันล่างก่อน งามขนาดครับผม พี่น้องสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย อี พี นี้ไหม อี พี ชั่วโมงเดียวนะพี่น้อง อี พี กินเห็ดชั่วโมงเดียวพี่น้องแต่เห็ดบึกหลายเลย อู้ยพี่น้องเอ้ย อีพีหนึ่งชั่วโมง อู้อู้พี่น้อง อู้พี่น้องเสียดายเสียดายของ พี่น้องเอ้ยงามขนาดเลย โอ้พี่น้องอันนี้ไหม อู้อู้ พี่น้อง ฝนก็ยังตกพี่น้องเอ้ย อู้ น้อง โอเคครับผมโอเคครับผม อันนี้แตกว่ามันขึ้นไปไหวพี่น้องโอ้เสียดายเนาะ มันขึ้นไปได้พี่น้อง เอาอันนี้ โอ้สุดท้ายพี่ใหญ่พี่ใหญ่ครับผมอันนี้ โอ้งามขนาดครับผม โอ้พี่น้องมื้อนี้ เฮ็ดคลิปเฮ็ดคลิปหนึ่งชั่วโมงพี่น้อง <laughs> ได้เฮ็ดเต็มกระตาพี่น้องเอ้ยจักสิว่าจังได๋เด้อ โอเคครับผม เก็บเลยครับเก็บเลยครับเด้อ บ่มีเวลาแล้วเด้อครับพี่น้องเด้อ ชั่วโมงเดียวครับชั่วโมงเดียว โอ้พี่น้องเอ้ย ทำคลิปชั่วโมงเดียวพี่น้องเอ้ยได้เห็นเป็นกระตา บางมือย่างจนห้ำเปียกพี่น้อง บ่ได้พ่อกระตาเงินหลาย โอ้นงามขนาดเป็นหนู นี่ ฝนตกใส่มันเปื่อยหมดพี่น้อง หืม โอเคผม อันนี้หน่อยไปบอกเอาพี่น้องอู้อันนี้นึงว้าวพี่น้องอยู่นี่อันนึงสองอัน นี่ โอเคครับผม โอ้ยคำมือเลยพี่น้องเอ้ย ครับพี่น้อง โอ้ยพี่น้อง อืมพี่น้อง ลืมเป็นปลาไหลพี่น้องเฮ้ย โอ้ยพี่น้องมีปลาเขา แดงเจาะ เอาอยู่พี่น้อง โอ้แมงเจาะพี่น้อง อันนี้มันอ่อนอยู่มั้งพี่น้อง นี่ยังไงโอ้อันนี้มันอ่อนอยู่พี่น้อง พี่น้อง ดอกนี้มันง่ายพี่น้องต้องเอาไว้พี่น้อง อืม โอ้ยใหญ่งามขนาดเลยพี่น้อง กอแดงหลวง ป้าพี่น้องดอกนี้ โอ้พี่น้อง ใหญ่กว่าหมูเลย อืม ดอกเดียวก็อิ่มแล้วปะนี่ แจกได้ครอบครัวเลยหลายหมู่บ้านโอ้ ได้หลายครอบครัวแล้วมื้อนี้พี่น้องอิ่มเป็นหลายครอบครัวเลยมื้อนี้มาแล้วมาแล้ว นี่ครับผม อันนี้ก็ได้ซ้ำมีพี่น้อง แต่เบิ่งขนาดอีกจะน้อยเผื่อมันได้อีกพี่น้องเนาะ มันคำไม่ได้พี่น้องมันมืดเลยนี่มันหาโมงเลยนี่ ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วได้ก็ได้หลายพี่น้องพูดนะ ทำมาบางมือไปหามันมือบ่ได้ซ้ำนี่ซ้ำ แต่มื้อนี้ฝนตกครับผมช่วงบ่ายเนี่ยขึ้นไวขนาดเลย พูดนะโอ้งามครับผม อ่ะไปเบิ่งต่อครับน้องไปเผื่อมันได้อีก ครับพี่น้องใหญ่ดีครับพี่น้อง อู้พี่น้องเอ้ย ดอกนี้บานพี่น้องเอาดอกอู้ พี่น้องมันใหญ่ขนาดนี้ไม่ได้เล่นๆเด้อ มีไข่ไดโนเสาร์พร้อมโอ้ใหญ่ขนาดพี่น้อง ไม่ได้เล่นๆเบิ่งจะคลิปนี่เบิ่งมือผมเด้อ พูดในมือผมนี่นี่เบิ่งมือผมมันจะไม่จังซี่น่ะนี่ดูมือผมแล้วนี่ ดูมือผมมันไม่จังซี่มือผม <laughs> เห็นให้กันนะเห็น ตากฝนพี่น้องมันมืดมืออันนั้นมือเหี่ยวมืดโอ้มีอันนี้นำเลยไข่สาม อันนี้หนึ่งโอ้ไข่สี่พี่น้อง นี่ดอกหนึ่งพี่น้องบัดทู คักขนาดเลยอ้ามันคืองามแต่พี่น้อง โอ้ย พี่ ดอกนี่ไหมนี่ พูดในแบบนี้งามเลยเนี่ย เอาละพี่น้องเก็บ ป้าพี่น้อง อู้พี่น้อง พี่ ป้าพี่น้องโคตรเฮ็ดเลยแม่ อุ้ย พี่น้องเอ้ยโอ้พูดเนี่ย โอ้ หมดความสิบอกพี่น้องเอ้ย ป้าอันนี้ก็ใหญ่ไปคือเนี่ย อู้พี่น้อง พูดเนี่ย โอ้พูดเนี่ยพี่น้องเอ้ยนี่ โอ้ โอ้ สั่นว่าสั่นเป็นยังไงพูดพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ย นี่พี่น้อง โอ้ อันนี้มัน อันมันไข่ยังนี่นะ ไข่ไดโนเสาร์ก็บ่เป็นไงพูดพี่น้อง ปู พี่น้อง บาด โอ้ เฮ้ย อันนี้ก่อนเด้อนี่ อันนี้ให้เบิ้งนี่ นี่ครับอันนี้บ่ใหญ่นะครับ เฮ้ยพี่น้อง อันนี้แม่งจอครับผมอันนี้ พี่น้องโอ้ พี่น้อง เอาอีกแล้ว นี่ครับผมมาเจอเห็ดบ่พี่น้องนี่ มันคือเห็ดพี่น้อง นี่ครับผม โอ้โหพี่น้องเห็ด กอแดงหลวงบักไงเลยพี่ นี่ครับอันนี้ ว้าพี่น้องสามอันครับผม เอาแล้วเอาแล้ว แห่งคำให้เจอ <laughs> แม่นพี่หลอกหรอบ่พี่น้อง พี่หลอกหรอบ่นี่พี่น้องเอาพี่น้องเก็บ โอ้พี่น้อง โอเคครับผม อืม พี่น้อง สุดท้ายแล้วผม โอเคพ่อทุกคนคำละมือเลยพี่น้องเอ้ย บอกไว้ต้องยุ่งกันไรหนาวก็หนาว โอเคครับนี่มือนี้เนาะ มือนี้ก็ได้ซ้ำนี่พี่น้องเอาซ้ำนี่คำละพี่น้องตอนนี้ก็หาโมงกลัวแล้ว มันสิมือเลยนะพี่น้องตอนนี้ ผมอยู่ดอยอยู่ไรกาแฟคนเดียวตอนนี้เขากลับบ้านกันหมดแล้วครับผม จะได้ก็มานว่า ถือว่าหมานสุดๆแล้วเต้าเท่าที่เก็บเห็นมาเนาะเก็บเห็ดชั่วโมงหนึ่งได้เห็ดซ้ำนี่พี่น้องเงินไหล แต่ว่าบางมือผมไปหามืดมือยางจนทำเปียกพี่น้อง <laughs> บ่ได้ซ้ำนี่เงินไหลพี่น้องเนี่ยว่าเรื่องจริงเด้อพี่น้องเด้อบางมือเนี่ยบ่ได้เฮ็ดปิดคลิป อ่ารถไฟนั่นถิ่มก็มีเด้บ่ได้ว่าบ่ได้ว่าได้ซุมือเด้เงินไหลพี่น้องมือนี้ โอเคครับผมจะได้ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ <laughs> ที่เข้ามาชมครับผม โอ้งามขนาดผมนี่เห็ดงกแดง โอ้พี่น้องเอ้ยนี่ดอกนี่ ปั๊บครับผม โอเคครับผม นี่ครับมือนี้ มาขนาดน้องเก็บมาชั่วโมงหนึงพี่น้องนี่ก็หาอันนี้ก็หาโมงก็กลัวสิคำสิมือแล้วพี่น้อง เก็บมาชั่วโมงหนึงพี่น้องฟุกอีลีในฟุกดิพี่น้องโอเคเนาะโอเคครับผมจะได้ก็ อันนี้ก็สภาพเฮ็ดงานพี่น้องว่าไปแล้วเนาะสภาพเฮ็ดงานปกติชีวิตผมเป็นทรงนี้เป็นมอมแมมปันว่ายังเบิ่งบ่ได้เลยพี่น้องจะได้ก็ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามาชมเนาะ เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าเนาะที่มาให้กำลังใจเลยมาแล้วก็ฝากที่ให้ Subscribe ให้ครับผมขอบคุณหลายๆครับว่าผิดว่าถือพี่น้องเมื่อยก็เมื่อยหนาวก็หนาวโอเคครับฝากติดตาม อี พี ต่อไปนะครับเนาะสวัสดีครับผมสวัสดีครับ